เทพนะคะจะเป็นไอศครีมนะคะท่านสทจุ๋มนะคะสทรัตนาประธานนิสาจารุพงศ์ปัทมานะคะก็จะเป็นลูกชิ้นปิ้งในซุ้มของพี่แจงอิ๋วนะคะซึ่งตอนนี้นะคะพี่ๆก็กำลังเตรียมอาหารอุปกรณ์เครื่องดื่มต่างๆนะคะเอาไว้บริการน้องๆนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสมาชิกของกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนาทั้งกลุ่มนะคะที่วันนี้ร่วมมือร่วมใจกันมาเพื่อที่จะมอบความสุขให้กับน้องๆในวันเด็กแห่งชาติปีนี้นะคะ
ครับตอนนี้ครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีก็มาพร้อมแล้วครับมาดูมาชมบรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาติครับ นี่คือสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีครับมาร่วมด้วยช่วยกันของขวัญของรางวัลนะครับการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับของซุ้มเวทีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ บริเวณตรงนี้คือศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจรับจัดหาเงินกู้ทุกชนิดนะครับทุกคนก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับมีของขวัญของรางวัลมากมายทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา นะครับผ้าห่มของขวัญของรางวัลมากๆทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับทุกคนร่วมด้วยช่วยกันครับยอดเยี่ยมมากนะครับโอเค ยอดเยี่ยมมากครับ โอเค
นะคะไม่ว่าจะเป็นเขตในเขตหรือว่านอกเขตนะคะก็
บริเวณด้านนี้น้ำดื่มเกล็ดหิมะสทณัฐพงษ์ลิ้ม
ท่านนายกไก่นะคะก็
ลิปิกรนะครับบริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้
ยินดีนะคะที่จะต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่งานกับท่านที่ยังคะเวทีนั้นประตูของเวทีนี้นะคะซึ่งจะเขียนเอาไว้ที่ข้างๆบัตรนะคะว่าเป็นบัตรเวทีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะก็นำไปหย่อนที่บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะที่วันนี้ท่านผู้ปกครองนะคะได้พาน้องๆหนูๆนะคะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติที่ทางเทศบาลเมืองราชบุรีจัดขึ้นที่สวนสาธารณะแห่งนี้นะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยราชการภาคเอกชนและก็ประชาชนต่างๆนะคะในการร่วมการจัดกิจกรรมนะคะวันนี้นะคะท่านนายกไก่นะคะก็ได้จัดเตรียมหาของขวัญนะคะมาจับฉลากให้กับน้องๆมากมายเลยนะคะ
ครับ
ก็ไปส่องดูได้นะคะตุ๊กตาน่ารักน่ารักของขวัญมากมายนะคะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีหาของขวัญของรางวัลให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะมานะคะแล้วก็ซุ้มทางด้านหลังนะคะก็จะเป็นซุ้มของอินเตอร์แลกนะคะของโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะคะก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ ครับในตอนนี้นะครับท่าน นายกนะครับศักดิ์ชัยพิสารผลก็ได้ร่วมถ่ายภาพครับพร้อมด้วยกับคณะครูอาจารย์นะครับและนักเรียนจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศนะครับบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนั่นเองนะครับทุกคนก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้นะครับถือว่ามาทำหน้าที่นะครับให้กับเด็กนั่นเองนะครับ
ค่ะวันนี้ซุ้มของอินเตอร์แลกนะคะ
ครับท่านก็จะเดินดูเดินชมนะครับทักทายกับพี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็มาเป็นกำลังแรงใจให้กับหนูๆน้องๆนะครับที่ได้มาร่วมงานวันเด็กแห่งชาตินะครับประจำปี 2566 แห่งนี้นั่นเองนะครับ
นะครับท่านสุธีเราสุรีประเสริฐนะครับท่านนายอำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้อำนวยการสมพงศ์นะครับผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิคราชบุรีนะครับท่านประธานสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับท่าน สมาชิกกลุ่มศักดิ์ชัยพัฒนานะครับแล้วก็ ท่านประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนนะครับแล้วก็ คณะผู้ปกครองนะครับแล้วก็น้องๆหนูๆนะครับ เด็กนักเรียนนะครับทุกท่านครับผมนายกไก่นะครับศักดิ์ชัยพิสารผลนะครับวันนี้นะครับทางเทศบาลเรานะครับมีความตั้งใจนะครับที่จะจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ 2566 ในวันนี้นะครับบรรยากาศตั้งแต่เช้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับพวกเรานะห่างหายกันจัดงานวันเด็กกันไปถึง 2 ปีนะครับทุกท่านก็ทราบนะครับจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อโควิด -19 นะครับมาวันนี้นะครับก็ มีการจัดงานวันเด็กนะครับก็เห็นสีหน้านะครับแล้วก็ของน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับมีความยิ้มแย้มนะครับมีความสุขกันนะครับวันนี้นะครับทางเทศบาลเรามีความสุขเหมือนกับน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านวันนี้นะครับมีความสุขที่สุดนะครับเดี๋ยวช่วง 9 โมงนะครับก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านรณพงษ์เหลืองไชโยนะครับก็จะมาเป็นประธานเปิดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวก็ทุกท่านนะครับ ยังไงก็เตรียมพร้อมนะครับวันนี้ทางเทศบาลเมืองราชบุรีของเราเตรียมของขวัญของรางวัลนะครับมากกว่า 1,500 ชิ้นนะครับรวมถึงนะครับเวทีของ สภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับมีจักรยานอีกเป็น10 คันนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าของขวัญของรางวัลเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆหนูมีความสุขกันแน่นอนนะครับขอบคุณครับ
ท่านศักดิ์ชัยพิสารผลนะคะนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะคะตอนนี้ท่านก็เดินดูบริเวณรอบๆงานนะคะ
นี่คือบรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะก็ใกล้พิธีเปิดที่บริเวณเวทีกลางแล้วนะคะก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีทุกท่านนะคะไปรวมกันที่บริเวณเวทีกลางนะคะเพื่อที่จะทำพิธีเปิดนะคะแล้วก็แจกอาหารเครื่องดื่มน้องๆกันเลยนะคะ
ครับสำหรับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติชมบรรยากาศในวันเด็กนะครับก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ก็กดไลค์กดแชร์แน่นอนกดติดตามช่อง YouTube สน.จิ๊บ ท้องถิ่นไทย ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ